สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมจะพาท่านมาจุดชมทิวทัศน์ เทศบาลเทศบาลตำบลวังกะ <coughs> ผมให้ท่านดูนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ตรงนี้เรียกว่าสังขละบุรีนะครับ นี่ท่านดู เดี๋ยวดูข้างในนะครับ เราจะไปชม สะพานไม้ ชมสะพานมอญ ดูบริเวณรอบๆ มันสวยนะครับ วิวสวยๆ ตอนนี้ก็ห้าโมง ห้าโมงเย็นนะครับ ท่านดู เดี๋ยวให้ท่านชมความสวยของฝั่ง พม่านะครับ ไม่ใช่พม่าฝั่งสะพานมอญสะพาน นี่ท่านดูบริเวณรอบๆ วิวสวยๆนะครับ นี่คือ วิวทิวทัศน์ที่งดงามทีเดียว นี่บ้านวังกะ แอดสังขละบุรี เดี๋ยวไปดูกัน วิวทิวทัศน์ ที่งดงามทีเดียวเลยครับ ฝั่งขวานี่เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวไปดู เราไปดู สิ่งงามๆนี่ครับเขาเขียนไว้ว่า ดินแดนมหัศจรรย์ อดินแดนมนต์เสน่ห์ ที่นี่สังขละบุรี ดูนะครับ ตรงนี้ก็มีชิงช้า แล้วดูนะครับหมู่บ้าน เนี่ยท่านเห็นไกลๆนะครับจะเห็นมีสะพานมอญเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่คือ ตำบลวังกะ อันนี้คือวิวทิวทัศน์ที่งดงามทีเดียวเลยนะครับท่านดู นี่เห็นไหมครับ น่ามาเที่ยว ทีเดียวเลยนะครับ แล้วข้างหลังนู้นมีเขางดงาม หาได้ป่านนะครับ นี่ผมกำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปชมวิวกัน ไปดูสะพานมอญกัน ไปเลยครับ ตามผมมา ไปเลย นี่ร้านค้าร้านอาหารนะครับ รู้สึกว่าผู้คนจะเยอะมากเลยนะครับ ท่านดู บ้าน อ่า บ้านเรือน <coughs> ปินโตคาเฟ่ เดี๋ยวเราเข้าไปกินกัน บรรยากาศเป็นแบบพม่านะครับ เดี๋ยวไปดูริมน้ำบ้านช้อนทอง โอ้โห เดี๋ยวไปดูช้อนเขาสีเป็นทองแบบไหน เดี๋ยวไปชมกัน ผมต้องลงบันไดหลายขั้นเลยนะครับ ท่านดูครับ เห็นแล้วยังครับ แม่น้ำ โอ้โห ทางลงอะไรยังมีเยอะแยะเลย ท่านดูความสวยงามของสถานที่แห่งนี้นะครับ ไปเลย ลงเยอะเลยนะครับ ต้องลง ลงไปเดิน เนี่ยให้ท่านชมสถานที่ ท่านดูนะครับ เห็นไหมครับ สวย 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 สวยเฉยทีเดียวเลย แหม ตอนเย็นๆน่าจะมาเดินเล่นกัน เย็นกว่านี้ให้แดดลงกว่านี้นะครับ ฝั่งขวาก็มีที่ไป เห็นไหมครับ ที่นี่ตำบลวังกะนะครับ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โอ้ ร้านค้าเยอะ ผมลงบันไดหลายขั้นจริงๆ ทางการก็ดีนะครับ ทำให้คนท่องเที่ยวกัน เนี่ยท่านดูฝั่งซ้ายนี่เป็นบ้านเรือนคน เห็นไหมครับ โอเคเลยครับ สวยจริงๆ แล้วนี่ก็ นี่ก็เป็นทางลง เดี๋ยวไปดูสะพานมอญแล้ว เห็นแล้วสะพานมอญอันนี้แม่น้ำอะไรไม่รู้ เห็นแล้วยังครับ เพื่อนๆดูสะพานมอญที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียว เนี่ยผมจะให้ท่านได้ดู สะพานที่ สมัยก่อน ชาวมอญสร้างไว้นะครับแล้วก็ เสียไปก็มาทำใหม่ขึ้นมาข้างหลังนู่นเลยนะครับท่านดูครับ นี่ท่านเห็นไหมครับนี่สะพานมอญเห็นไหมครับ นี่จะขยายให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันเราลงไปข้างล่างเลย นี่คือชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่เขา ที่อยู่อาศัยกัน ก็ถือว่าสวยนะครับเราได้ชม วิวสวยๆผมเก็บภาพสวยๆมาฝากท่าน เดี๋ยว ท่านจะได้เห็นรอบๆบริเวณ แห่งนี้นะครับ นี่ท่านดู ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ๆก็บังไปหมดเลย เห็นไหมครับสะพานมอญ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไป อันนี้น่ามาถ่ายรูปนะครับเนี่ยตรงนี้สำหรับจอดถ่ายนั่งถ่ายรูปเพื่อจะได้ชมสะพานมอญข้างหลังนี้ข้างหลังผมนะครับท่านดู สวยไหมครับเห็นไหมครับ มีภูเขามีอะไรโอ้โห แต่ผมมองว่าสะพานมอญอันเก่าจะ งามกว่านี้นะครับ การร้องเรียกเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านดู สะพานมอญคนมอญสร้างนะครับ นี่ก็ที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ บริเวณนี้ก็ทิวทัศน์สวยทีเดียวเลยนะครับ แม่งามจริงๆเลยครับ น่ามาอยู่ พักผ่อนชมบรรยากาศ ยามเย็นที่นี่นะครับ ตำบลวังกะนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆมา ชมด้วยนะครับจุด ตรงนี้เรียกว่าจุดชมวิว จุดชมทิวทัศน์นะครับ ผมมองแล้ว มี ภาพสวยๆ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ เพื่อนๆครับ วิวทิวทัศน์ที่นี่แสนสวย ผมขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ